สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องนักตกปลาทุกท่านนะครับผม วันนี้ก็มาตีปลาหมายคลองนะครับ เป็นหมายคลองธรรมชาติเนาะเดี๋ยวไปดูนะครับ ว่าจะได้ตัวไหมครับวันนี้นะ ไป วันนี้มากับกบยางส้มฉุนนะครับผม เดี๋ยวไปดูกันนะครับผม โอ้หมายสวยจัดพี่น้อง ได้ตัวหรือเปล่าไปดูกัน เป็นหมายป่าผักบุ้งนะ หมายป่าผักบุ้ง แล้วก็มีเอ่อ ปลาบัว ปลาหลอมปลาแหลม ปนเปกันไป ปลามันก็ เหมือนมันมีปลา แต่ก็ ไม่มีปลาหรือยังไง <laughs> กูพูดอะไรวะ ไอ้เหี้ยเอ้ย บ้าชิบหาย เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้ว อยู่ใต้ใบบัวน่ะ ทำไงดี คอมเมนต์มาหน่อยดิพี่น้อง ปลาอยู่ใต้ใบบัวทำไงดี ช้าก็แล้ว ไวก็แล้ว เอา ไอ้ปลานะไม่อยากจะเกาะเกาะไอ้ย่าย่าในเกาะดีจัง ไปเอาปลามา ตูม ไม่ตูม นี่นี่ข้างหลังสวยจัดเลยเดี๋ยวตีข้างหลังด้วย ตีนี่ก่อนดีกว่า ให้มันรู้ก่อน ปลานิลหรือเปล่า มาตีปลาอะไรวะ ตรงนี้ไม้สวยหน่อย อู้ขาด เรียบร้อยเลย โห ไปแล้วเหยื่อฉัน เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยพี่น้องครับสายยังอยู่สายยังอยู่ เดี๋ยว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  เดี๋ยวลงน้ำก่อนนะ โอ้โห นี่นะ พี่น้องเอ้ย <laughs> แม่งโคตรสุดยอดอ่ะ นี่ ได้ขึ้นมานะครับ โอ้โห เต็มปากนะตัวนี้นะ เจ็ดแปดขีดน่าจะได้ สาย พี สาม ขาดนะครับ ระเบิดดังเพี้ยเลย ขาดกลางนะเดี๋ยวต้องต้องรีบเปลี่ยนละ โห นี่นะครับผม กบยางเอ่อ ส้มฉุนนะ นี่ ไซส์ เอ่อ ผมว่าก็น่าจะมี เจ็ดแปดขีดได้นะ หรือครึ่งโล เต็มปากนะครับเต็มปากเลย กบยางส้มฉุนขนาด สามจุดห้า เซนนะครับ โอ้ เล่นผมซะแล้ว เปียกทั้งตัว <laughs> นี่นะสายสายช็อคยังอยู่เลยนะ นี่เดี๋ยวผมเอาให้ดูนะ เป็นปลาที่ แล้วผมถักสายไว้อย่างดีนะ เป็นปลาที่ลงทุนมากนะครับ อือหือ เอ้า นี่ก็ไม่ได้ไม่ขาดสายต่อนะครับ นี่สายต่อผมอยู่นี่นี่เห็นไหม ปมนี่ หูขาดกลางเลยนะ ขาดกลางนะครับ สาวมาเต็มเลย เป็น สาย PE สาม นะครับ ของอามันโดนะเนี่ยโอ้โห วัดขาดเลย ไป เดี๋ยวผม ขออนุญาตต่อสายก่อนนะครับแล้วก็มืดแล้วด้วยเนี่ย ก็ คลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันเนาะ กว่าผมจะต่อสายเสร็จกว่าจะอะไรอีกเนาะมืดพอดี ถือว่าไม่แห้วกันแล้วกันนะครับเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็ลากันเพียงเท่านี้นะครับ ฝากไว้ด้วยนะครับกบยางส้มฉุนนะครับผม สามจุดห้า เซน เหนื่อยเลย โดดลงน้ำว่ายน้ำเนี่ย ฟองฟอดเลย มันไล่มาตั้งแต่ตรงนู้นนะครับมันมีตรงนู้นตัวหนึ่ง แล้วก็หันมาผมว่าแล้วมันต้องอยู่ตรงนี้ป่า โอเคเดี๋ยว มัดสายเดี๋ยวลอง ลองตีตรงนี้ก่อน ไม่รู้ว่าจะทันหรือเปล่านี่ก็ กี่โมงแล้วเนี่ย หกโมงกว่าแล้วด้วย โอเคครับผม ถ้าได้ก็จะถ่ายรูปให้ชมนะครับสำหรับคลิปนี้ลากันเพียงเท่านี้นะครับ บ๊ายบายนะครับสวัสดีครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับบ๊ายบาย